แกงป่าปลามะละกอสับ สวัสดีค่ะครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาแกงปลาอีกแล้วนะคะ ปลาแพนทิเซียอีกแล้วค่ะ อันนี้น้ำซุปไก่นะคะเราตั้งไว้แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราปั่นไว้เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปเลย ฝนตกนะคะ ไม่ได้ไปตลาดก็ทำเท่าที่มีในตู้เย็นนะคะ วันนี้เราจะใส่ผักเป็นมะละกอนะคะ เดี๋ยวพอน้ำแกงเราเดือดเราก็จะใส่ปลาไป เครื่องแกงวันนี้เราปั่นเราใส่เกลือไปนิดหน่อยแล้วนะคะ พอน้ำแกงเราเดือดเราก็จะใส่ปลาไปเลย นี่ค่ะปลา อร่อยนะคะ ปลานี้เขาจะมันๆนะคะ อร่อยราคาไม่แพง มีประโยชน์ เครื่องแกงนี่เราใส่ขมิ้นด้วยนะคะ เขาเลยจะออกสีเหลืองๆ เดี๋ยวเรารอให้ปลาสุกแล้วเรามาปรุงรสกันค่ะ พอเริ่มเดือดเราก็จะคนได้นะคะ ยังไม่เค็มนะคะเราก็จะเติมน้ำปลาไป เติมน้ำปลาไป2 ทัพพี ตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะคะ ประมาณ1 ช้อนชาค่ะ วันนี้เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะมันมีน้ำซุปไปแล้ว พอเดือดแล้วเราก็จะใส่มะละกอไปเลยค่ะ นี่ค่ะมะละกอ เราสับเป็นเส้นๆนะคะ ตอนเด็กๆแม่ทำให้ทานประจำเลยค่ะ แกงเผ็ดมะละกอ พอสุกแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราไปเลย มะละกอเขาสุกง่ายนะคะ เพราะว่าสับมาแล้ว ชิมรสชาติอีกทีค่ะ พอรสชาติได้แล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราไปเลยนะคะ นี่ค่ะใบกะเพรา เพราะว่ามะละกอเขาสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ใส่ไปเลย ปิดไฟค่ะ มาดูใกล้ๆกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงป่าปลาใส่มะละกอสับ แกงป่าปลาใส่มะละกอสับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ สวัสดีค่ะ แกงป่าปลามะละกอสับ ร้อนๆเลยค่ะ